วิธีการพักในวันหยุดแบบไหนที่เพิ่มประสิทธิภาพสมองได้ดีสุดๆ คุณเคยมีวันหยุดที่รู้สึกเหนื่อยกว่าตอนทำงานไหมคะ หรือเคยไหมที่พอถึงวันเสาร์อาทิตย์เรากลับรู้สึกว่า วันนี้ต้องพักแล้ว แต่พอหัวแตะหมอนตอนกลางคืนกลับนอนไม่หลับ เพราะในหัวเรายังวนเวียนด้วยความคิด งานที่ยังค้าง ความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำอะไร หรือแม้แต่ความกลัวว่าพรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เสียงนี้คือเสียงของสมองที่ยังไม่ยอมหยุด ทั้งที่ร่างกายเราพยายามหยุดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระหว่างก้าวพอดแคสต์กับ Luna Grace เช่นเคยนะคะ พื้นที่ที่เราจะค่อยๆก้าวอย่างมีสติ และค่อยๆเติบโตด้วยความเข้าใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับคนที่พยายามสุดแรงมาทั้งสัปดาห์ นั่นคือวิธีการพักในวันหยุดแบบไหนที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมองได้ดีที่สุดกันค่ะ ไม่ใช่แค่พักร่างกาย แต่พักแบบที่สมองได้ฟื้นฟู และใจได้กลับมาสงบจริงๆ เพราะการพักที่แท้จริงไม่ใช่การหยุดทำ แต่คือการกลับมารู้สึกอีกครั้งว่า ฉันมีชีวิตอยู่ เรามักคิดว่าพักคือไม่ทำอะไร แต่สมองไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ว่างเปล่า มันต้องการการเปลี่ยนโหมดเพื่อรีเซ็ตระบบภายในค่ะ ศาสตราจารย์แอนดรูว์ ฮิลเบอร์แมน จาก Stanford University ได้กล่าวไว้ว่า สมองไม่ได้ต้องการแค่เวลานอนหรือการหยุดคิด แต่มันต้องการช่วงเวลาที่ได้เปลี่ยนรูปแบบการประมวลผลข้อมูล เพื่อให้วงจรพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ได้รีเซ็ตใหม่ค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราทำงานที่ใช้ตรรกะตลอดเวลา สมองจะฟื้นหลังได้ดีจากกิจกรรมที่ใช้ความรู้สึก แต่ถ้าสมองทำงานที่ต้องเข้าสังคมตลอดเวลา สมองจะฟื้นจากการอยู่คนเดียวเงียบๆค่ะ ดังนั้นการพักที่ดีที่สุดจึงขึ้นอยู่กับว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาสมองของคุณเหนื่อยจากอะไร ตัวอย่างเรื่องจริงค่ะ เรื่องของมินตราผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่เหนื่อยแม้วันหยุด มินตราเป็นผู้หญิงวัย สามสิบสอง ค่ะ ทำงานในบริษัทใหญ่ ตลอดสัปดาห์เธอต้องประชุม สื่อสาร แก้ปัญหา และตัดสินใจไม่หยุด พอถึงวันอาทิตย์ เธอมักนอนทั้งวัน แต่กลับรู้สึกว่าใจเต้นเร็ว หายใจสั้น และเบื่อโดยไม่มีเหตุผล จนวันหนึ่งเธอลองเปลี่ยนวิธีค่ะ แทนที่จะนอนทั้งวัน เธอตื่นแต่เช้าออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ไม่เปิดมือถือ ไม่ถ่ายรูป แค่ฟังเสียงนก เสียงลม และเสียงของเมือง แปลกมาก วันนั้นเธอกลับรู้สึกเบา เหมือนสมองกลับมาหายใจได้อีกครั้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจว่า วันหยุดที่ดีไม่ใช่วันว่าง แต่คือวันที่สมองได้เปลี่ยนโหมดการทำงานค่ะ เราจะมาค่อยๆแกะกันทีละประเด็นนะคะ ลูน่าจะแบ่งเป็นประเด็นทั้งหมด ห้า ประเด็นเนาะ จะได้แยกเป็นหมวดและเข้าใจได้ง่าย ประเด็นที่หนึ่งค่ะ ActiveRest การพักแบบเคลื่อนไหวเบาๆ เรามักเข้าใจผิดว่าการพักคือการอยู่นิ่ง แต่จริงๆแล้วสมองของเรารักการเคลื่อนไหวช้าๆค่ะ งานวิจัยจาก Harvard Medical School ปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าการเดินเร็วในสวนเขียวๆ เพียง ยี่สิบ นาทีค่ะ จะช่วยเพิ่มสาร บี ดี เอ็น เอฟ หรือ Brain Derived Neurotrophic Factor ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์สมอง และกระตุ้นการเรียนรู้ ความจำ และอารมณ์เชิงบวก ในช่วงที่คุณเดินค่ะ สมองจะเข้าสู่โหมด Default Mode Network โหมดที่สมองเชื่อมโยงข้อมูลใหม่กับของเดิม เป็นช่วงเวลาที่ไอเดียใหม่ๆ มักเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว ลองสังเกตสิคะ เราไม่ค่อยมีไอเดียตอนนั่งหน้าคอม แต่มักจะคิดออกตอนเดินเข้าห้องน้ำ หรือตอนที่แบบว่าเดินเล่นเงียบๆ ใช่ไหมคะ นั่นคือสมองกำลังพัก และสร้างสิ่งใหม่ไปพร้อมกันค่ะ มีกรณีศึกษานะคะ นักวิทยาศาสตร์อัลเบิร์ต อินสตีน เคยพูดว่า ฉันคิดไอเดียใหม่ๆได้เสมอตอนที่กำลังเดินอยู่ในป่า หรือแม้แต่นักเขียนชื่อดังอย่าง ฮารุกิ มารุคามิ ที่ใช้การวิ่งทุกเช้าเป็นพิธีกรรมเพื่อเคลียร์สมอง และเชื่อมโยงความคิดสร้างสรรค์กับการเคลื่อนไหวค่ะ วิธีฝึก ActiveRest ง่ายๆในวันหยุดนะคะ หนึ่ง ตื่นเช้ากว่าปกติสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดินรับแสงแดดอ่อนๆ สอง ฟังเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องค่ะ เช่นเพลงกลุ่มโลไฟหรือ Sound of Nature สาม ระหว่างเดินให้รับรู้ถึงการหายใจ หายใจเข้าแล้วก็ออกยาวๆ สี่ ไม่ต้องคิดเรื่องงานค่ะ แค่สังเกตสิ่งรอบตัว แล้วก็ค่อยๆแบบพูดกับตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างอิสระ เพื่อให้สมองได้ฟื้นพลังอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นที่สองค่ะ CreativeRest คือการพักผ่านศิลปะและความงาม คุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่เรามองภาพสวยๆ ฟังเพลงเพราะๆ สมองเรากำลังซ่อมแซมตัวเองอยู่เงียบๆค่ะ นักจิตวิทยานะคะ ซอนดรา ดาวตัน สมิธ ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Sacred Rest กล่าวว่าหนึ่งในรูปแบบของการพักที่ทรงพลังที่สุดคือ CreativeRest คือการเปิดรับสิ่งสวยงามโดยที่ไม่ต้องพยายามเข้าใจ เมื่อเรามองพระอาทิตย์ตก วาดภาพหรือฟังเสียงผล สมองส่วนจินตนาการหรือ Default Mode Network จะถูกกระตุ้น และในเวลาเดียวกันสมองส่วนความเครียดจะค่อยๆสงบลง ปรามค่ะ ปรามเป็นนักบัญชีที่เคร่งเครียดมาก จนวันหนึ่งเธอลองกลับบ้านเร็ว แล้วเปิดเพลงคลาสสิก แล้วก็ระบายสีในสมุดวาดไปเรื่อยๆ ปรามก็บอกกับตัวเองว่า ฉันไม่เคยรู้เลยว่าการวาดภาพวงกลมซ้ำๆเนี่ยจะทำให้ใจฉันได้เงียบลงขนาดนี้ค่ะ นั่นแหละคือพลังของศิลปะบำบัดหรือ Art Therapy มันช่วยให้สมองได้อยู่ในโหมด Flow สภาวะที่เราจดจ่อโดยไม่เหนื่อย วิธีการฝึก CreativeRest นะคะ ก็คือ หนึ่ง ลองวาดภาพ ระบายสี เล่นดนตรีหรือฟังเพลงโดยไม่ต้องตีความ สอง ชมศิลปะ ดูหนังแนวที่ถ่ายภาพสวย เช่น Call Me by Your Name หรือว่า Baraka สาม เขียนไดอารี่ระบายความรู้สึกโดยไม่ต้องสวยงาม และบอกกับตัวเองว่า ฉันเปิดพื้นที่ให้ความงามหล่อเลี้ยงสมองของฉัน ประเด็นที่สามค่ะ Sensory Rest การพักจากสิ่งกระตุ้น ทุกวันนี้สมองของเราต้องรับข้อมูลมากกว่าคนยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง ห้า เท่า จากโทรศัพท์ แสงไฟ เสียงแจ้งเตือน และความคิดในหัว สมองต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาลในการกรองสิ่งรบกวนเหล่านี้ และเมื่อมันทำงานหนักเกินไป เราจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล หรือสมา- สมาธิสั้นลงโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว มีการอธิบายจาก ดอกเตอร์ จุสสัน บริวเวอร์ จาก Brown University ค่ะ อธิบายว่าสมองต้องการพื้นที่เงียบเพื่อรีเซ็ตวงจรโดพามีน เมื่อเราลดสิ่งกระตุ้นรอบตัว ความสงบและความคิดสร้างสรรค์จะกลับมาเอง ตัวอย่างในการพักแบบรูปแบบนี้นะคะ ปิดมือถือสักสองชั่วโมงก่อนนอนค่ะ นั่งจิบชาเงียบๆ ฟังเสียงรอบตัว หรือแค่ปิดตาห้านาที แล้วสัมผัสอยู่กับลมหายใจตัวเอง หายใจเข้าออกช้าๆ งานวิจัยอีกแล้วนะคะ จาก University of Sussex พบว่าการอ่านหนังสือเพียง หก นาทีค่ะ จะลดความเครียดได้ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะสมองได้โฟกัสกับสิ่งเดียวและลดข้อมูลส่วนเกิน อย่าลืมกล่าวย้ำกับตัวเองนะคะว่า ฉันให้สมองของฉันได้เงียบ เพื่อจะกลับมาคิดอย่างมีพลังอีกครั้ง มาถึงประเด็นที่สี่ค่ะ Social Rest การพักจากความสัมพันธ์ที่ดูดพลัง บางครั้งเรารู้สึกเหนื่อยไม่ใช่เพราะงาน แต่เพราะคน การอยู่ในสังคมต้องใช้พลังสมองส่วนหน้ามาก เพราะมันต้องคอยประเมิน ปรับอารมณ์ และตอบสนองตลอดเวลา งานวิจัยจาก University of Michigan พบว่าการอยู่คนเดียวอย่างสงบวันละ ยี่สิบ นาที จะช่วยเพิ่มคลื่นสมองอัลฟา ซึ่งสัมพันธ์กับความสงบและสมาธิค่ะ ลองถามตัวเองดูนะคะว่าสัปดาห์นี้คุณได้อยู่กับตัวเองจริงๆ โดยไม่ต้องแสดงอะไรเลยหรือยัง ตัวอย่างเรื่องจริงค่ะ บอลทำงานด้านบริการค่ะ เจอลูกค้าทั้งวันเลย เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนเข้าสังคมเก่ง แต่พอกลับบ้านจะหงุดหงิดง่าย จนเขาลองจัด Sunday Silent Hour ชั่วโมงสำหรับการเงียบ ทุกเย็นวันอาทิตย์เขาจะปิดเสียงทุกอย่าง นั่งอยู่เฉยๆ เพียงสามสัปดาห์เขารู้สึกเหมือนสมองได้ชาร์จไฟ และมีพลังกลับไปทำงานอีกครั้ง อย่าลืมบอกสมองของตัวเองนะคะ ฉันเลือกคนที่อยู่รอบตัวอย่างตั้งใจ เพื่อให้พลังใจและสมองได้อยู่ในสมดุล ประเด็นที่ห้าค่ะ Nature Rest การพักในอ้อมกอดของธรรมชาติ ไม่มีอะไรเยียวยาสมองได้ดีเท่าธรรมชาติ เพราะธรรมชาติช่วยลดการทำงานของสมองส่วน Subgenual Prefrontal Cortex ซึ่งเกี่ยวข้องกับการคิดซ้ำในแง่ลบค่ะ หรือ Rumination การเดินในป่า แช่เท้าในน้ำ ฟังเสียงลม หรือรดน้ำต้นไม้ ทั้งหมดนี้คือยาอ่อนโยนที่สมองต้องการ การอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติอย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ช่วยเพิ่มความสุข ความคิดสร้างสรรค์ และลดความวิตกกังวลได้ชัดเจน วิธีการนะคะ เดินเท้าเปล่าบนหญ้า เปิดหน้าต่างรับแดดตอนเช้า หรือแค่เอื้อมมือแตะต้นไม้ แล้วรู้สึกถึงชีวิตที่เต้นอยู่ในนั้น ลูน่าจะขออนุญาตสรุปทั้งหมดที่กล่าวมานะคะว่า วันหยุดที่ดีไม่ใช่วันที่เรานอนทั้งวัน และไม่ใช่วันที่เราออกไปเที่ยวเพื่อโพสต์รูป แต่มันคือวันที่เราได้อยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ลองให้สมองของคุณได้พักในแบบที่มันต้องการจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ฟังเพลง วาดรูป ปิดมือถือ หรืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เพราะสมองที่ได้พัก คือสมองที่คิดได้ดี รู้สึกได้ลึก และรักชีวิตมากขึ้น ชีวิตที่สมดุลไม่ได้มาจากการทำมาก แต่มาจากการพักอย่างมีคุณภาพ และนี่คือระหว่างก้าวพอดแคสต์กับลูน่าค่ะ ขอให้วันหยุดของคุณเป็นวันที่สมองและหัวใจได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แล้วพบกันในหัวข้อถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ